ครับสวัสดีครับ
ทัศนะคู่สามหน่อยเพชรสามกับ มนต์พระรามน้าไก่มองยังไงฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีคำพูดอย่างมวยงั้นมันต้องแพ้
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่ใช่ใช่ต้องแพ้เพชรแพ้แพ้เพชรสาม
ดู อ่านั่นแหละ
ไม่มีเพราะว่า มีมนต์พระรามมันได้ยกแรก
อ่าอ่าอ่า
ยกแรกได้เตะได้ต่อยแต่ว่าสามสี่ห้านี่แพ้
อืมอืม มันชัดนะ
มวยเงี้ยตัดสินเพราะว่าแย่มากรรมการบกพร่องมากนะ
ครับ
มวยเงี้ยมวยเขาชาติต่างชาติ
อืมอืมอืม
ขอให้คนทั่วโลกคนชาวต่างชาติดูว่ามวยไทยไปตัดสินมีการคือมั่วง่ายเหมือนโกงกัน
ครับ อ่า ครับ
พูดอย่างนี้
อืมอืม
ผมว่าไม่ไม่ควรนะเพราะว่านี่แค่
คือบรรยาก
ทางทางช่องเจ็ดสีอ่ะ
ครับ
ต้องพิจารณาแล้วว่ากกทต้องพิจารณากรรมการของแต่ละคนว่าตัดสินคุณต้องมาชี้แจง
อ่าอ่า สอง ครับ
ว่าคุณให้มวยยังไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมวยเขาเดินเขาชุนเขาใหญ่สารพัด
ครับเยอะแล้วทำได้ด้วย
เขา เดินทำได้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
แล้วงานเนี่ยนะผมว่าคนคนที่ ที่ถือว่าโอเคที่สุดนะทำให้เหตุการณ์สงบไปคุณกล้วยฉวาง
อืม อืมอืม ครับ
เพราะว่าจะมีพวกฝรั่งเพื่อเพื่อเพื่อพี่เลี้ยงหลายๆคนเนี่ยจะขึ้นไปนักมวยไม่ยอมมันนะพี่เลี้ยงไม่ยอมกล้วยฉวางบอกโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนเขาถึงไม่หยุดนะกล้วยฉวางถือว่าโอเคงานนี้นะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม งานวุ่นไม่งานวุ่นเลย
บางงานวุ่นวายมากเลยครับโอเค
ครับ อ่าอ่าแล้วบรรยากาศบนล็อกตอนนั้นเขาเขาเล่นกันไหมตอนหมดยก
ครับ บรรยากาศบล็อกไม่เล่นยอมมันครับยอมกันคือในไลน์กลุ่มเลยนะ
ไม่มีกันเล่นกันแล้ว ครับ
สามร้อยละบาท
ก็ไม่ลอง
สามร้อยละบาทคือให้ลองไม่ให้ต่อให้ลองนะครับให้ลองนะครับ
<laughs> ครับ อ๋อ
แล้วก็มีคนรอแบบออกตัวหย่อมหย่ำ
อ่านิดหน่อย
นิดหน่อยร้อยสองร้อยพันสองพันมีอย่างนี้คนที่นั่นอ่ะแต่มวยอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องต่อ
ครับ อ่าอ่า ครับ อืม อืมอืมอืมเออมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ผมนี่ผมพูดให้ฟังนะผมนี่นะถ้าผมไม่เกียรติเป็นประธานกองทุนนะ
ครับ
ผมกระโดดไปแล้ว เพราะประธานกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยผมถึงได้ยับยั้งไว้ไม่กล้าต่อแต่ทั้งที่มวยนี่แพ้น้ำเงินขาดลอย
<laughs> เออ ครับ เหรอ ครับผม
นะ
อ่าอ่าอ่าเราส่วน
ช่วยพิจารณากรรมการนะครับ
แล้วส่วนตัวน้าไก่เล่นใคร
ส่วนตัวผมก็ ผมเล่นแดงครับยกแรกเล่นแดงผมเห็นมีอาวุธแต่สองสามผมก็ยืนตัวแข็งแล้วผมก็เลยไม่ต่อคืน
ครับ อ่าอ่า ครับ ใช่ก็ยอมแล้วนะ
สี่ยกต่อ
ครับ
สี่ยกต่อยี่ห้าหนึ่งคืนมาสองพันครับเสียสองข้างครับ
ครับ ครับผม
ครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ